วัยรุ่นสร้างตัวมาอีกแล้วครับนะกับคันนี้เลยครับ Revo 2.8 Entry นะครับปี 2024 นะครับนะบอกเลยรถโคตรใหม่นะครับมือเดียวป้ายแดงเป็นหน้าหมูป่านะครับนะแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับนะล้อหน้านะครับเปลี่ยนแม็กให้ใหม่นะครับยางใหม่ XCD ก็เปลี่ยนใหม่นะครับนะมาพร้อมเพลาลอยเรียบร้อยนะครับนะคันนี้ช่วงล่างนะครับเป็นแหนบ 20 มิลนะครับนะ ข้างละ 5 แผ่นนะโช้คไขว้1คู่นะครับดามกระบะเรียบร้อยนะคันนี้คอกนะครับก็แซมเลสนะครับนะพร้อมเหล็กนะครับปิดท้ายนะครับนะมีย้อย กั้นให้เรียบร้อยนะครับนะล็อก2ชั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลขไมล์ 37,000 วิทยุแบบใหม่แล้วนะครับจะมีตัวรีโมทให้มาด้วยนะครับนะนี่เปลี่ยนพวงมาลัยเป็น Nardi นะครับเช่นเดิมครับนะน็อตฝากระโปรงนะมีตาโตโยต้านี่สติ๊กเกอร์อยู่นะครับนะสีเดิมหมดนะฮะคันนี้นะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนี่เดี๋ยวให้ดูแผ่นเพจผลิตกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับเอาราคานี้ไปเลย 519,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย สนใจรีบเลยนะครับบอกเลยว่ารถคอกที่เรานะครับสวยทุกคันนะครับรับประกันคุณภาพให้ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับนะฝากไว้ด้วยครับกับวัยรุ่นสร้างตัว